เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆอีกแล้วนะครับผมมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับคัดเลือกที่ดินสวยๆทำเลดีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันทุกวันนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กันที่อำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐม เนื้อที่1ไร่3งานกับอีก44ตารางวานะครับ ขายราคาเบาๆครับผมราคาไร่ละ 700,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แปลงนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับผม เจ้าของจ่ายค่าโอนให้ด้วยนะครับ ตัวที่ดินอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอกำแพงแสนห่างโลตัส ห่างตลาดรุ่งเรืองแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม และยังใกล้กับโรงพยาบาลใกล้ค่ายลูกเสือกำแพงแสนด้วยนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอื่นๆมากมายครับผมเป็นทางลาดยางมาตลอดทางนะครับ เหมาะแก่การทำบ้านสวนเกษตร บรรยากาศเงียบโปร่งโล่งสบายครับผมน้ำไฟก็สามารถขยายต่อจากเสาไฟฟ้าเดิมได้เลยนะครับ ถนนนะครับผมเข้ามาทางถนนดำรงพลนะครับ ตรงสามแยกตลาดรุ่งเรืองมาแค่3กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถึงที่ดินเลยนะครับผม หรือจะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับผม ติดต่อโดยตรงไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับผม ตัวที่ดินก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวไม่ร้าง ดินดีนะครับเหมาะทำโคกหนองนา ทำการเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิงสาระความรู้เรื่องแปลกเรื่องหลอนรอบโลกอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกันแล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน